สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงเทคนิคการทำเงา ดัดได้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะบอกคุณสมบัติของเงาก่อนนะครับ คือถ้าเราทำวัตถุขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วเราลงเงาให้เขานะครับ drop shadow แล้วเลือกเป็นแบบ เงาทิ้งลงด้านข้าง จะเห็นว่าถ้าตัววัตถุไม่ได้ลงสี fill นะครับ fill เป็น none นะครับ ตัววัตถุเนี่ย fill เป็น none นะครับ มันจะไม่เกิดเงาขึ้นนะครับ ถึงเราจะลงคำสั่ง drop shadow แล้วก็ตาม ทีนี้ถ้าเราต้องการให้เกิดเงาเราก็ต้องใช้วิธี ลงสีให้กับ fill นะครับ มันก็จะเกิด เงาขึ้นเห็นไหมครับ เป็นเงาดำ ทีนี้เราต้องการลบ ตัวต้นแบบออก เราต้องการแต่งเงามาใช้งานนะครับ วิธีเดิมๆเราก็จะใช้วิธีแยกเงาออกจากต้นแบบนะครับ ก็คือใช้เบรก แล้วก็ดึงเงาออกมาใช้ ทีนี้ ปัญหาของตัวเงานี้ก็คือ มันจะปรับเปลี่ยนรูปทรง ดัด curve ไม่ได้นะครับ เพราะมันจะเป็นเหมือนลักษณะเป็นเหลี่ยม แต่ว่าคุณสมบัติของเงานี่ก็จะดีตรงที่ว่ามันสามารถจะเปลี่ยนสีได้อยู่ แต่ทีนี้เราจะสามารถ ดัดเงาได้ไหมนะครับ อันนี้ผมให้มาดูตรงนี้นะครับ เราสร้างขึ้นมาสร้าง Object ขึ้นมา แล้วเรา Convert to Curve ทีนี้เราดัดวัตถุ เงาก็จะเปลี่ยนไปตามวัตถุที่เราดัดนะครับ แยกออก เงาก็จะเป็นอย่างนี้ แต่เงามันก็จะดัดไม่ได้นะครับ เพราะมันลักษณะเป็นเหมือนกับทรงรูปทรงสี่เหลี่ยม เราใช้วิธี ตัดอย่างนี้ได้ ทีนี้เรามาดูว่าเงาสามารถตัดได้นะครับ เราจับตัวนี้นะครับ แล้วเราลงใส่เพิ่มคุณสมบัติเข้าไป เพราะว่าเขารับรู้แล้วว่าเงามี ตัว fill เนี่ย มีลงสีดำไว้นะครับ คือโปรแกรมเขารับรู้แล้ว ว่าวัตถุ มันถึงจะแสดงผลของเงาขึ้นมาให้เราเห็น เราก็ทำการ ทำใสนะครับ Uniform แล้วก็เลือก 100% เห็นไหมครับ เราจะเห็นตัวเงา ซึ่งเงาเราจะเปลี่ยนสีได้นะครับ จากนั้นเงานี้ก็ยังดัดเราดัดรูปทรงของเงาได้นะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยน ตัว drop shadow หรือเงาของเขาเนี่ย ให้มีความกระจาย ตัวนะครับ หรือเพิ่มระดับความเข้ม ลด เพิ่มหรือลดระดับความเข้ม เห็นไหมครับ เราก็จะได้เงาที่สามารถดัดได้ มาเพิ่มสีให้กับงานของเรานะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะ ของผมทำเป็นเงาไว้นะครับแล้วก็ ใช้ตัวเงาดัดได้มาแปะเห็นไหมครับ ตรงนี้ถ้าเราลงสี แบบ ลิเนียนะครับ ทีนี้เรา ต้องการผลของสีที่แปะกันเราก็ใช้ตัวเงามาแปะเข้าไป เห็นไหมครับมันก็จะให้สี ต่างไปนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเงา แบบมัลติพลายนะครับ ทีนี้ผมจะเลือกเงาเป็นแบบ อื่นให้ดูนะครับเป็นแบบแอดนะครับก็คือ เพิ่มสี เห็นไหมครับตัวนี้มันจะถูกสีจะถูกเพิ่ม และเงาก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นแบบ different คือฝั่งตรงข้ามได้ อันนี้ผมเลือกเป็น multiply นะครับ แล้วเงาผมลงสีแดงถ้าผมเงาลงเงาเป็นสีฟ้า ผลก็จะเปลี่ยน เห็นไหมครับ เท่ากับเราสามารถจะสร้างสรรค์ สีแต่งเติมเข้าไปในงานของเรา ได้อีก ไม่จำกัดนะครับ ด้วยการทำเงาดัดได้นะครับลองทำกันดูครับ